ผมถึงได้รู้เลยว่า คนที่เป็นพิธีกรเก่งๆอ่ะ แล้วเป็นพิธีกรที่สะกดคนทั้งแผ่นดินอ่ะได้อ่ะ ผมว่า พี่หนุ่มเนี่ยจัดเป็นเบอร์หนึ่งในความคิดของผมณเวลานี้เลยพี่หนุ่มกรรชัยเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีความเก่งกาจเรื่องการตั้งคำถาม รวมถึง skill ในการถามของพี่หนุ่มเนี่ยผมว่าเป็นคนที่ ไม่ธรรมดา มีคนบอกผมเสมอว่าทำไม ผู้ใหญ่หลายๆคนในในตำรวจนายพลพลโทพลเอกเนี่ยโทรมากันเต็มเลยบอยอย่าไปออกเลยรายการโหนกระแส คุณไปออกเท่ากับคุณให้แสงของฝั่งตรงข้ามนะ
พูดตรงๆจากที่ผู้ใหญ่หลายคนนายพลพลโทพลเอกนะคะโทรมาห้ามกันเต็มบอยท่าพระจันทร์เผยความคิดที่มีต่อพี่หนุ่มกรรชัยเปลี่ยนไปหลังเจอกันที่โหนกระแสบอกเลยไม่ธรรมดาค่ะวงการพระเครื่องไทยนะคะกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งกันหลังจากที่บอยท่าพระจันทร์และก็โอ๊ตบางแพเจ้าพ่อเซียนพระชื่อดังเกิดข้อขัดแย้งบนโลกโซเชียลในประเด็นของเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันแปดบล็อกไม่ผ่าปากเนื้อทองคำว่าเป็นของแท้หรือของเลียนแบบเป็นมูลเหตุให้ทั้งสองฝ่ายนะคะออกมาตอบโต้กันไปมาผ่านโซเชียลค่ะและในที่สุดนะคะก็มีการเผชิญหน้ากันในรายการโหนกระแสค่ะโดยจุดเริ่มต้นของดราม่านะคะเกิดขึ้นเมื่อบอยท่าพระจันทร์ค่ะเซียนพระชื่อดังของเมืองไทยนะคะได้เช่าซื้อเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันแปด เนื้อทองคำที่ระบุว่าเป็นบล็อกไม่ผ่าปากมาในราคาสูงและนำเสนอผ่านช่องทางโซเชียลของตนเองนะคะยืนยันเป็นพระแท้ดูง่ายตามมาตรฐานสากลที่วงการเนี่ยยอมรับทำให้เกิดวิพากษ์วิจารณ์ในวงการของพระเครื่องอย่างกว้างขวางค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันแปด ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่ของนักสะสมเนื่องจากมีความเชื่อว่ามีพุทธคุณโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งค่ะเหรียญรุ่นนี้นะคะมีการจัดสร้างหลายเนื้อค่ะเช่นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงรมดำและเนื้ออัลปาก้าโดยเฉพาะเนื้อทองคำนั้นนะคะระบุว่าสร้างในจำนวนที่น้อยมากไม่เกินยี่สิบเหรียญทำให้เป็นที่ต้องการและก็มีมูลค่าสูงอย่างมหาศาลซึ่งประเด็นที่ทำให้เกิดการถกเถียงกันคือบล็อกหรือแม่พิมพ์ที่ใช้ในการปั๊มเหรียญซึ่งมีรายละเอียดนะคะปลีกย่อยที่แตกต่างกันและก็เป็นที่มาของข้อพิพาทในครั้งนี้ค่ะโดยบอยท่าพระจันทร์นะคะอธิบายถึงที่มาที่ไปของเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันแปด เนื้อทองคำเหรียญที่เป็นประเด็นอย่างละเอียดเพื่อยืนยันความโปร่งใสและก็หลักการในการพิจารณาของตนเองในส่วนของที่มาที่ไปของเหรียญนะคะบอยท่าพระจันทร์เล่าว่ามีคนกลางซึ่งเป็นที่รู้จักในวงการพระนำเหรียญทองคำเหรียญนี้มาเสนอขายให้โดยเปิดราคาครั้งแรกไว้ที่สิบล้านบาทบอยไม่ตกลงที่ราคานี้แม้จะอยากได้เหรียญนี้มากแต่คิดว่าราคาสิบล้านเนี่ยแพงเกินไปค่ะต่อมานะคะบอยค่ะก็โทรไปถามเจ้าของเดิมนะคะทราบว่าเขาขายต่อคนอื่นไปแล้วบอยติดตามไปจนเจอว่าเหรียญไปอยู่ที่ไหน ก่อนเจรจาต่อรองราคาสุดท้ายสามารถตกลงจบการซื้อขายกันได้ที่ราคา ห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่ทั้งสองฝ่ายพึงพอใจและทำการเช่าบูชามาอย่างถูกต้องค่ะส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะหลักการพิจารณาความแท้ของเหรียญซึ่งเป็นหัวใจของประเด็นนี้บอยท่าพระจันทร์นะคะอธิบายว่าตนมีเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ยรุ่นสมณศักดิ์ปี สองพันแปดบล็อกไม่ผ่าปากที่เป็นเนื้ออัลปาก้าอยู่ในครอบครองก่อนแล้วเหรียญเนื้ออัลปาก้านี้นะคะเป็นเหรียญที่วงการยอมรับว่าเป็นของแท้แบบไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเมื่อได้เหรียญทองคำที่เป็นประเด็นนี้มาจึงใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการเปรียบเทียบโดยหัวใจของการดูคือตัวตัดหรือร่องรอยการตัดที่ขอบของเหรียญค่ะบอยท่าพระจันทร์นะคะอธิบายเพิ่มเติมว่าในกระบวนการการผลิตเหรียญพระสมัยก่อนนะคะเมื่อปั๊มเหรียญเสร็จแล้วต้องใช้เครื่องมือที่เรียกว่าตัวตัดในการตัดเหรียญออกจากแผ่นโลหะซึ่งตัวตัดนี้จะทิ้งร่องรอยที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไว้ที่ขอบเหรียญเปรียบเสมือนรอยนิ้วมือของแม่พิมพ์ตัวตัดนั้นๆดังนั้นเหรียญที่ถูกผลิตจากบล็อกเดียวกันและใช้ตัวตัดเดียวกันต้องมีร่องรอยที่ขอบเหรียญเหมือนกันทุกประการเขาจึงนำเหรียญทองคำเจ้าปัญหามาส่องเปรียบเทียบกับเหรียญเนื้ออัลปาก้าที่แท้แน่นอนของเขาและพบว่าร่องรอยการตัดที่ขอบของเหรียญทั้งสองตรงกันสนิทนะคะซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนสำหรับเขาว่าเหรียญทั้งสองนี้ถูกผลิตขึ้นจากเครื่องมือชุดเดียวกันในวาระเดียวกันอย่างแน่นอนจึงเป็นที่มาของความมั่นใจว่าเหรียญทองคำเหรียญนี้เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะด้านโอ๊ตบางแพนะคะเซียนพระอีกรายที่มีชื่อเสียงและมีผู้ติดตามจำนวนมากค่ะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะคัดค้านผ่านไลฟ์สดและก็โพสต์บนโซเชียลมีเดียโดยยืนยันว่าเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นดังกล่าวที่เป็นเนื้อทองคำนั้นจากข้อมูลเท่าที่เคยมีมาในวงการจะมีเฉพาะบล็อกผ่าปากเท่านั้นส่วนบล็อกไม่ผ่าปากที่เป็นเนื้อทองคำนั้นไม่มีอยู่ในสารระบบการสร้างของวัดช้างให้และไม่เคยเล่นหากันเป็นมาตรฐานสากลมาก่อนที่โอ๊ตบางแพนะคะจะตั้งข้อสงสัยว่าเหรียญที่บอยท่าพระจันทร์ได้มานั้นอาจเป็นพระถอดพิมพ์หรือเหรียญที่ทำขึ้นมาใหม่โดยไม่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์การสร้างทำให้ความน่าเชื่อถือของเหรียญนี้เป็นที่น่ากังขาโดยโอ๊ตบางแพนะคะก็ยืนยันว่าเหรียญหลวงปู่ทวดปี ศูนย์แปด นะคะบล็อกไม่ผ่าปากนั้นมีตัวตัดที่วงการยอมรับอยู่เพียงตัวเดียวเท่านั้นคือตัวตัดที่ใช้กับเหรียญเนื้ออัลปาก้าพร้อมกับฟันธงในรายการว่าเหรียญทองคำของบอยท่าพระจันทร์เป็นคนละตัวตัดกับเหรียญรุ่นปี ศูนย์แปด ที่เป็นมาตรฐานอย่างแน่นอนเพื่อแสดงความมั่นใจในจุดยืนของตนเองโอ๊ตนะคะก็ประกาศกลางรายการโหนกระแสว่าหากมีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนออกมาว่าเหรียญทองคำของบอยมาจากตัวตัดเดียวกับเหรียญเนื้ออัลปาก้าจริงตนจะขอยกกล่องสองพระคู่กายให้กับอาจารย์รักศรีเกตและจะขอเลิกเล่นพระทันทีซึ่งถือเป็นการเดิมพันด้วยอาชีพและเกียรติภูมิทั้งหมดของตนเองค่ะโดยโอ๊ตบางแพนะคะยังบอกอยู่ว่าวิธีการดูเหรียญพระเกอีกคือต้องคิดถึงกระบวนการผลิตคือต้องเอาเหรียญแท้ไปแกะพิมพ์โดยปั๊มลงไปที่แม่พิมพ์ซิลิโคนซึ่งสิ่งที่จะไม่มีทางทำให้เหมือนได้เลยก็คือตรงห่วงเหรียญด้านบนถ้าเป็นพระแท้มันจะเป็นการตอกลงไปที่เหรียญให้เกิดรูหลังหูจะเรียบไม่มีร่องรอยค่ะแต่เหรียญเก๊ที่ไม่ผ่านการแกะพิมพ์มาเวลาถอดพิมพ์จะติดหูเดิมของเหรียญแท้มาเวลาแกะออกจากพิมพ์จะมีร่องรอยการถอดพิมพ์ที่หูแบบเลี่ยงไม่ได้และตัวตัดของเหรียญเก๊ด้วยความที่ไม่ใช่ตัวตัดตัวเดิมจึงไม่มีทางที่จะได้เส้นรอบวงเดิมเป๊ะๆทำให้ติดรอยจากเหรียญต้นแบบมาด้วยเสมอ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของรอยปิ้นข้างที่เกิดขึ้นเวลาที่ใช้ตัวตัด เมื่อใช้ตัวตัดไปเรื่อยๆเนี่ยช่องว่างมันจะหลวมเองตามธรรมชาติทำให้เวลาตัดจะเหลือช่องว่างระหว่างตัวตัดกับเนื้อแผ่นเหรียญพอใช้แรงกดลงไปมันจะมีรอยปิ้นข้างเพราะฉะนั้นการพิสูจน์ว่าเหรียญทองเจ้าปัญหาของบอยท่าพระจันทร์เนี่ยเป็นเหรียญแท้หรือเก๊ต้องดูว่ารอยปิ้นข้างเป็นการปิ้นจากธรรมชาติที่ถูกกดหรือเป็นรอยปิ้นจากเหรียญต้นแบบที่เอาไปแกะพิมพ์แล้วมันติดมาโดยงานนี้นะคะโอ๊ตบางแพค่ะให้ความเห็นว่าประเด็นสำคัญมากๆที่ตนเนี่ยตั้งข้อสังเกตกับเหรียญทองของบอยทำไมเหรียญนี้บางทั้งที่อัลปาก้าทุกเหรียญหนาหรือแม้แต่เหรียญทองผ่าปากที่หายากมากๆตนก็ไม่เคยเห็นของจริงแต่เคยเห็นขอบมาหมดแล้วและมั่นใจว่าเหรียญที่อยู่ในมือบอยไม่ใช่เหรียญแท้แน่นอนและวัฒนธรรมในการการันตีว่าพระไหนเก๊หรือว่าแท้ขึ้นอยู่กับการใช้พรรคพวกมาการันตีมันถูกต้องแล้วหรือด้านบอยท่าพระจันทร์นะคะก็มีการบอกค่ะว่าวันนี้ไม่ต้องการเสียเวลามานั่งอธิบายเรื่องพระแท้ให้คนเล่นพระเก๊ฟังตนได้อธิบายเรื่องแท้อย่างไรเนี่ยในตอนต้นไปแล้วดูรอยตัดอย่างไรต่อให้มีคนบอกว่าเก๊แต่ถ้าคุณมีแบบที่ตนโชว์ตนจะรับเช่าทุกเหรียญเหรียญละห้าล้านบาทค่ะซึ่งหลังจบรายการโหนกระแสนะคะฝ้าของบอยท่าพระจันทร์ค่ะก็มีการออกมาไลฟ์นะคะตอนหนึ่งได้ตอบคำถามคนที่ให้วิเคราะห์พี่หนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเป็นพิธีกรที่เก่งมากๆคนหนึ่งตัวผมสัมผัสกับพิธีกรมาหลากหลายคนคนที่ผมคิดว่าเป็นคนที่เก่งในสายตาผมคนแรกคือพี่ดูสัญญาเป็นพิธีกรที่เก่งมากผมเคยเจอเขาสองครั้งแล้วเป็นพิธีกรที่เก่งมากคนที่สองเท่าที่ผมเคยเจอมาคือน้องเปอร์เปอร์สเปกทีฟคนที่สามคือน้องโจ้ทำรายการเรื่อง Life of Car บี ที เค ตอนนั้นสามคนที่ผมบอกผมยังไม่เคยเจอพี่หนุ่มกรรชัยผมเพิ่งเจอพี่หนุ่มกรรชัยผมได้รู้เลยว่าคนที่เป็นพิธีกรจริงๆเนี่ยแล้วเป็นพิธีกรที่สะกดคนทั้งแผ่นดินได้ผมว่าพี่หนุ่มจัดเป็นเบอร์หนึ่งในความคิดของผมเวลานี้เลยเมื่อก่อนผมคิดว่าพี่ดูเนี่ยเบอร์หนึ่งคนที่สองน้องเปอร์คนที่สามโจ้เพราะผมยังไม่เคยเจอไม่เคยสัมผัสพี่หนุ่มกรรชัยแต่เจอพี่หนุ่มกรรชัยแล้วผมถึงได้เข้าใจว่าพี่หนุ่มกรรชัยเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีความเก่งกาจเรื่องการตั้งคำถามรวมถึง skill ในการถามของพี่หนุ่มผมว่าเป็นคนไม่ธรรมดารายการโหนกระแสเป็นรายการอันดับหนึ่งเนื่องจากตรงนี้แหละผมเองผมไม่เคยเจอไม่เคยได้พูดคุยเป็นเรื่องเป็นราวกับพี่หนุ่มมาก่อนเลยจนได้มานั่งในรายการโหนกระแสแล้วที่สำคัญคือผมไม่เคยคิดว่าผมจะมานั่งอยู่ในรายการโหนกระแสสักครั้งเดียวแล้วต้องบอกตรงๆว่ามีคนบอกผมเสมอผู้ใหญ่หลายๆคนนายพลพลโทพลเอกโทรมากันเต็มเลยบอกผมว่าบอยอย่าไปออกเลยโหนกระแสคุณไปออกเท่ากับคุณเนี่ยให้แสงฝั่งตรงข้ามนะคุณจะทำให้มันมีที่ยืนทำให้คนรู้จักวงการที่เขาทำพระปลอมของเขานะผมบอกว่าปฏิเสธพี่หนุ่มไม่ได้ถามว่าทำไมปฏิเสธรายการโหนกระแสไม่ได้เพราะรายการนี้เป็นรายการที่ดีแล้วเข้าถึงชาวบ้านมากที่สุดเป็นรายการที่ดังที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยเห็นมาถ้าผมได้ชี้แจงให้คนทั้งประเทศได้เห็นพระแท้กับพระเก๊ต่างกันยังไงรวมถึงผมเล่นพระแท้แล้วเจอคนเล่นพระเก๊ในสถานการณ์ซึ่งหน้าหรือคนทำพระเก๊ซึ่งหน้าผมจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไง
วิเคราะห์พี่หนุ่มกรรชัยให้ฟังหน่อยโอ้โห คือต้องบอกก่อนว่าพี่หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรที่เก่ง มากๆคนหนึ่งนะผมว่าผมว่าตัวผมเองอะผมสัมผัสกับพิธีกรมาหลากหลายคนนะ ต้องใช้คำว่าหลากหลายคนนะคนที่ผมคิดว่าเป็นคนที่เก่งนะครับในสายตาผมเนี่ยคือพี่ สัญญานะพี่ดูสัญญาเนี่ยเป็นพิธีกรที่เก่งมากในความคิดของผมเพราะผมเคยเจอเขาสองครั้งนะครับ เป็นพิธีกรที่เก่งมากคนที่สองเท่าที่ผมเจอมานะก็จะเป็นเปอร์น้องเปอร์นะครับเปอร์สเปกทีฟนะครับ คนที่สามจะเป็นน้องโจ้นะฮะโจ้ที่ทำรายการอะไรอะเกี่ยวกับเรื่องรถอะ อะไรนะ Life of Car นะครับ แล้วตอนนั้นอะสามคนที่ผมบอกเนี่ยคือผมยังไม่เคยเจอพี่หนุ่มกรรชัย แต่และแล้วผมเพิ่งเจอพี่หนุ่มกรรชัยเมื่อสองวันที่ผ่านมา ผมถึงได้รู้เลยว่า คนที่เป็นพิธีกรเก่งๆอ่ะ แล้วเป็นพิธีกรที่ ที่ที่เขาเรียกว่ายังไงเขาเรียกว่า สะกดคนทั้งแผ่นดินอ่ะได้อ่ะ ผมว่า พี่หนุ่มเนี่ยจัดเป็นเบอร์หนึ่งในความคิดของผมณเวลานี้เลยเมื่อก่อนผมคิดว่า พี่ดูเนี่ยเบอร์หนึ่ง คนที่สองอ่ะน้องเปอร์คนที่สามคือโจ้นะครับสามคนเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งสองสามแต่เพราะผมยังไม่เคยเจอสัมผัสกับพี่หนุ่มกรรชัย แต่เจอพี่หนุ่มกรรชัยแล้วผมถึงได้เข้าใจว่าโอ้พี่หนุ่มกรรชัยเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีความเก่งกาจเรื่องการตั้งคำถาม รวมถึง skill ในการถามของพี่หนุ่มเนี่ยผมว่าเป็นคนที่ ไม่ธรรมดาผมถึงเข้าใจว่ารายการโหนกระแสเป็นรายการอันดับหนึ่งเนื่องจากตรงนี้แหละนะครับต้องบอกว่าผมเองผมไม่เคยเจอ ไม่เคยได้พูดคุยแบบเป็นเรื่องเป็นราวกับพี่หนุ่มมาก่อนเลยนะครับจนกระทั่งมานั่งรายออกรายการโหนกระแสแล้วที่สำคัญคือ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาได้อยู่ในรายการโหนกระแสสักครั้งเดียวนะครับแล้วต้องบอกตรงๆแล้วว่ามีคนบอกผมเสมอว่าทำไม ผู้ใหญ่หลายๆคนในในตำรวจในพลพลโทพลเอกเนี่ยโทรมากันเต็มเลยนะครับบอกผมว่าถามผมว่าบอยอย่าไปออกเลยรายการโหนกระแส คุณไปออกเท่ากับคุณให้แสงของฝั่งตรงข้ามนะ คุณจะทำให้มันมีที่ยืนคุณจะทำให้มันคนรู้จักในวงการของที่เขาทำพระปลอมของเขานะ ผมบอกว่า คือผมอะปฏิเสธพี่หนุ่มไม่ได้ ถามว่าทำไมถึงปฏิเสธรายการโหนกระแสไม่ได้เพราะผมรู้ว่ารายการนี้เป็นรายการที่ดีแล้วเข้าถึงชาวบ้านมากที่สุดเป็นรายการที่ดังที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยเห็นมานะ แล้วผมเองก็คิดว่าถ้าผม ได้ชี้แจงให้คนทั้งประเทศได้เห็นว่า พระแท้กับพระเก๊ต่างกันยังไงรวมถึงการที่ผมเป็นคนเล่นพระแท้ แล้วเจอคนเล่นพระเก๊ในสถานการณ์ซึ่งหน้าหรือคนทำพระเก๊ในสถานการณ์ซึ่งหน้า ผมจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไงผมคิดว่ามันเป็นการฝึก skill สำหรับตัวผมเอง
นอกจากนี้นะคะยังมีอีกคลิปค่ะที่บอยท่าพระจันทร์นะคะได้เผยเรื่องราวหลังออกรายการโหนกระแสว่าและแล้วผมก็ชนะมาได้อย่าใช้คำว่าชนะเลยผมถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศที่ชื่นชอบในเรื่องของพระเครื่องจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมอาจจะเข้าใจว่าเขาอาจจะมีมุมหนึ่งมุมน่าสงสารคนไทยเป็นคนที่สงสารก็จะสงสารฝั่งตรงข้ามก็เป็นไปได้ซึ่งผมก็เข้าใจในมุมของทุกๆมุมแต่สุดท้ายผมได้ทำในสิ่งที่ควรทำและผมก็ได้ออกรายการโหนกระแส จนเป็นเรื่องเป็นราวที่ทำให้คนรู้จักบอยท่าพระจันทร์มากขึ้นไปอีก เดิมทีผมก็เชื่อว่าผมก็พอจะมีชื่อเสียง
และแล้วผมก็ชนะแล้วผ่านมันมาได้อาจจะใช้คำว่าชนะแล้วผมถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศที่ ที่ชื่นชอบในเรื่องพระเครื่องจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูด นะครับแต่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ต้องเข้าใจว่าเขาอาจจะมีมุมนึงที่มุมน่าสงสาร นะครับคนอาจจะคนไทยเป็นคนที่สงสารก็จะสงสารฝั่งตรงข้ามก็เป็นไปได้อันนี้คืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมเองก็เข้าใจในมุมของทุกๆมุมแต่สุดท้ายผมได้ทำในสิ่งที่ควรทำ นะครับแล้วผมก็ได้ได้ออกรายการโหนกระแสครับจนเป็นเรื่องราวที่ทำให้หลายๆคนยิ่งรู้จักบอยท่าพระจันทร์มากขึ้นอีกเดิมทีก็ผมก็เชื่อว่าผมเองก็พอมีชื่อเสียง ทั้งวงการพระวงการหุ้น วงการมวยซึ่งผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการมวยแค่ไปดูมวยเฉยนะครับแล้ววงการฟุตบอลซึ่งน้องๆในทีมก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติอดีตทีมชาติรวมถึงสโมสรนะครับก็ผมเชื่อว่าผมรันทุกวงการแต่อันเนี้ยมันเป็นการทำให้คนที่ไม่เคยรู้จักบอยท่าพระจันทร์เลย นะครับทั้งประเทศบางผมว่าเชื่อว่ามีคนไม่รู้จักผมอีกเยอะแยะมากมายได้รู้จักอย่างน้อยก็ให้เห็นว่าบอยท่าพระจันทร์หน้าตาเป็นยังไงนะครับอย่างน้อยก็ให้รู้ว่าแบบเนี้ยคือตัวจริง
หูยคุณบอยท่าพระจันทร์นะคะชมพี่หนุ่มกรรชัยขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าพี่หนุ่มกรรชัยนะคะจะว่ายังไงนะคะแต่ก็จริงอย่างที่คุณบอยว่าล่ะค่ะพี่หนุ่มกรรชัยนี่เก่งจริงๆค่ะ confirm เลย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara และเพจ Facebook Top Dara กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยังกดเลย